กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ ก่อนที่จะ อภิปรายพรก.เงินกู้ทั้งหมด3ฉบับจากช่วง4เดือนที่ผ่านมา สถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกเนี่ยณปัจจุบัน มีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 5,900,000 คนรักษาหาย 2,500,000 คน เสียชีวิต 360,000 คน ส่วนประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ 3,076 รักษาหาย 2,945 เสียชีวิต 57 เริ่มติดรายแรกตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2563 ประเทศไทยถือว่าสามารถควบคุมการระบาดไวรัสโควิดได้ดีที่สุดในลำดับต้นๆของโลก แต่การรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชน จะต้องแลกมาด้วยเสรีภาพ แลกมาด้วยธุรกิจ แลกมาด้วยการหยุดทำงานหยุดเชื้อเพื่อชาติทำให้เศรษฐกิจไทยทรุดตัวลงอย่างมหาศาลปิดรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับกว่า4เดือน ทำให้รายได้ประเทศไทยลดลงไปกว่า 1.1 ล้านล้านบาท จึงเป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเสนอพรก.เงินกู้3ฉบับเป็นวงเงิน 1.9 ล้านล้าน 1.0 ล้านล้านเป็นวงเงินให้เปล่า 5 แสนล้านเป็นซอฟท์โลน 4 แสนล้านเป็นการซื้อหุ้นกู้ดังนี้ฉบับที่1พระราชกำหนดการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดไวรัสโควิด -19 พ.ศ. 2563 วงเงิน 1.0 ล้านล้านฉบับที่2พระราชกำหนดการกำหนดให้ความช่วยเหลือ ทางการเงินแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจที่ได้รับการผลกระทบจากการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วงเงิน 5 แสนล้านบาทหรือเรียกว่าซอฟท์โลนฉบับที่3พระราชกำหนดการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ 2563 วงเงิน 4 แสนล้านหรือเรียกว่าซื้อหุ้นกู้ ก่อนจะกู้เงินต้องมาทราบเสถียรภาพของประเทศไทยก่อนณวันที่ 30 เมษายน 2563 เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศ 7.628 ล้านล้านบาทด้วยกัน เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2563 เรามีหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ 7.019 ล้านล้านบาทคิดเป็น 41.69% ของ GDP ปี 62 การที่เราจะเป็นหนี้สาธารณะได้นั้นจะต้องมีเงินกู้หรือเรียกว่ารัฐบาลออกพันธบัตรให้กับเอกชนและภาคประชาชนซื้อ มวลรวมของตราสารหนี้ที่ค้างหนี้ทั้งหมดณปัจจุบันมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมี 13.2 ล้านล้านแบ่งเป็นหนี้ภาครัฐ 9.4 ล้านล้าน แล้วก็ตราสารหนี้ภาคเอกชน 3.6 ล้านล้านแสดงว่าเราออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อมาใช้หนี้สาธารณะ 7.0 ล้านล้านแต่เราออกเกินกว่าที่เราเป็นหนี้อยู่ประมาณ 2.46 ล้านล้านบาทด้วยกัน เงินฝาก ธนาคารทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ 15.0 ล้านล้านเราไปปล่อยสินเชื่อให้กับพี่น้องประชาชนไปประมาณ 15.97 ล้านล้านแต่การปล่อยสินเชื่อนี้ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเกินมูลหนี้แสดงว่าปล่อยสินเชื่อเกินกว่าเงินฝากไปประมาณ 6.24% สิ้นปี 62 เรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ประมาณ 13.44 ล้านล้านบาทด้วยกันเฉลี่ยแล้วประมาณ 200,000 บาทต่อคน ถ้าเปรียบเทียบการบริหารราชการแผ่นดินในช่วง 10 ปี 6 เดือนที่ผ่านมาของ 3 รัฐบาลด้วยกัน รัฐบาลอภิสิทธิ์บริหารประเทศ 2 ปี 8 เดือน หนี้เพิ่ม 809,000 ล้านบาทเฉลี่ยหนี้เพิ่มต่อปีประมาณ 33,000 ล้านบาทต่อปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหาร 2 ปี 10 เดือนหนี้เพิ่ม 1.252 ล้านล้านบาทเฉลี่ยแล้วเป็นหนี้เพิ่มต่อปี 442,000 ล้านบาทต่อปี ช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหาร 6 ปีเต็ม มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น 1.486 ล้านล้านบาทด้วยกันโดยเฉลี่ยแล้ว 247,000 ล้านบาทต่อปี จะสังเกตว่าการบริหารราชการแผ่นดินในช่วง 11 ปี 6 เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลอภิสิทธิ์มีหนี้สินเพิ่มขึ้นต่อ GDP 2.32% รัฐบาลยิ่งลักษณ์เพิ่มขึ้น 4.42% รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ลดลง 0.81% ความจริงแล้วถ้ารัฐบาลมีความสามารถจริงจะต้องบริหารไม่มีหนี้สาธารณะต่อปีซึ่งเมื่อ 30 ปีที่แล้วมีรัฐบาลในอดีตเคยทำได้ โดยสรุป รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารหนี้น้อยกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ประมาณ 1.78 เท่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์บริหารหนี้น้อยกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ 1.22 เท่า เพราะฉะนั้นการคาดการณ์เศรษฐกิจในปี 2563 ถ้าเปรียบเทียบกับปี 62 คาดว่ารายได้เราจะลดลงไปประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทด้วยกันเป็นไปตามการคาดการณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเศรษฐกิจเราจะติดลบ 5.3 ศูนย์วิจัยธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ลดลงประมาณลบ 6.7 โดยสรุป เรา เงินหายไปจากระบบประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทด้วยกัน ที่ต่างว่าพรก.เงินกู้ 3 ฉบับมีอยู่ 2 ฉบับปล่อยหนี้เสีย นั่นหมายความว่าสมมติถ้าปล่อยหนี้เสียทั้งระบบเราจะเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย จาก 7.0 เป็น 8.9 ล้านล้านเทียบได้เป็น 52.29% ของ GDP ตามเพดานเงินกู้เราจะกู้ได้ ก็ต่อเมื่อมีหนี้ไม่เกิน 60% แสดงว่าเรากู้ได้ ผมจะมาพูดในพระ ราชกำหนดฉบับที่ 3 คือพระราชกำหนดการรักษาเสถียรภาพการเงินการคลัง ของเศรษฐกิจของประเทศ 2563 หรือเรียกว่าวงเงินในการปล่อยกู้โดยที่ธนาคารไปซื้อหุ้นกู้ของเอกชนต้องอย่าลืมว่านับจากวันหุ้นกู้เอกชนทั้งระบบมี 3.6 ล้านล้าน เราจะเข้าไปซับซิไดซ์ประมาณ 11% ด้วยกันแต่การเข้าไปซับซิไดซ์หุ้นกู้เราก็จะต้องดูว่าหุ้นกู้นี้มีคุณภาพมีเรตติ้งดีมากน้อยแค่ไหนแต่โดยปกติแล้วการปล่อยหุ้นกู้เนี่ย จะไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันจะมีแค่หนังสือยืนยันการซื้อหุ้นกู้กับเรตติ้งเราแบ่งเรตติ้งเป็นได้ประมาณ3รูปแบบด้วยกันคือเรตติ้งแบบ 3A 2A หรือ 3B 2B หรือ B บวกแต่ถ้าแย่มากคือ C แต่ตามพระราชกำหนดฉบับที่3ตามมาตราที่11วงเล็บ4เขาบอกว่าการให้มีหลักประกันแก่ผู้ถือตราสารหนี้ที่กองทุนซื้อต้องได้รับหลักประกันไม่ด้อยกว่าหลักประกันของผู้ออกตราสารหนี้ให้แก่ผู้ถือตราสารหนี้อื่นในคราวเดียวกันให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการกำกับกองทุน เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่ผ่านมา มีเอกชนขายหุ้นกู้เพื่อไปใช้หนี้เดิมหนี้ต้นกับดอกเบี้ย ทั้งตลาดเนี่ยมี2เจ้าสัวด้วยกันนะฮะที่ขายหุ้นกู้ไปแล้วแล้วก็หุ้นกู้นี้จะหมดวาระ เจ้าสัวธนินเนี่ยมีหุ้นกู้อยู่ประมาณ 440,000 ล้านเจ้าสัวเจริญมีหุ้นกู้อยู่ประมาณ 329,000 ล้านรวม2เจ้าสัวคือ 20% ของหุ้นกู้ทั้งตลาด นะครับ และหุ้นกู้ดังกล่าวไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมีแค่เรตติ้ง ยกตัวอย่าง บริษัทอนันดาขายหุ้นกู้เมื่อประมาณ30 มีนาถึง1 เมษาเนี่ย2รุ่น ปรากฏว่ามีคนซื้อหุ้นกู้อยู่ประมาณ 30% ด้วยกันขาย 4,000 ตั้งเป้าไว้ขายได้ 1,100 บมจ. Noble Development ขายหุ้นกู้เพียง 32% นั่นหมายความว่าเงินจะขาดสภาพคล่องจากระบบไปเพราะตั้งเป้าไว้ 1,500 ล้าน จากข้อมูลทิสเรตติ้งของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ว่าจะมีหุ้นกู้ที่หมดอายุในสิ้นปี 63 ประมาณ 89,000 ล้านบาทด้วยกัน ยกตัวอย่าง หุ้นกู้ตอนสุดท้ายเนี่ยอย่างเช่นบริษัทการบินไทยมีหุ้นกู้อยู่ประมาณ10,000 ล้านเรตติ้ง A บวกไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันปูนซีเมนต์ไทย 50,000 ล้านไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน บริษัท Land and House 14,000 ล้านใกล้หมดอายุไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพราะฉะนั้นแล้วจึงขอเสนอให้ครม.และธนาคารแห่งประเทศไทยที่กำกับในการ ซื้อหุ้นกู้ของเอกชน ออกเงื่อนไขให้มีหลักเกณฑ์ในการค้ำประกัน 30-50% เพื่อกันพลาดเพราะถ้าพลาดก็จะกลายเป็นหนี้เสียเมื่อเป็นหนี้เสียผู้ที่อนุมัติก็จะต้องถูกดำเนินคดีหรือถูกยึดทรัพย์ในอนาคตต้องอย่าลืมว่าเมื่อปี 41 42 เราขายทรัพย์สินปลส.ไปต่ำกว่าราคาจาก 810,000 ล้านเป็นขายได้แค่ 190,000 ล้านขาดทุนไป 620,000 ล้านทันที อดีตประธานปลส.อดีตเลขาธิการปลส.ถูกจำคุกคนละ3ปีเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องอย่าลืมว่าหนี้นี้เป็นหนี้ของแผ่นดิน หนี้ของเดิมปี 40 เรายังมีหนี้ค้างอยู่ประมาณ 748,000 ล้านไม่รวมดอกเบี้ยเงินต้นที่เราชำระไปแล้ว20 ปีเพราะฉะนั้นก็อยากฝากไปยังรัฐบาลให้ควบคุมกำกับ ติดตามของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยว่าหุ้นกู้ดังกล่าวเนี่ย พลาดไม่ได้ถ้าพลาดติดคุกครับขอบคุณครับ